สวัสดีครับเด็กๆ <coughs> วันนี้นะครับก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะช่วยในการเดินทางของเราได้ด้วยเนาะแล้วก็ช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการบอกเส้นทางเช่นทิศไหนเป็นทิศไหนหรือว่าควรจะเดินไปทางไหนโดยโดยโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันจะบอกว่ามีข้อมูลอะไรบ้างเนาะเช่นเวลาเราไปเดินห้างเดินอะไรเงี้ยหรือว่าเราไปเดินตามสถานที่ต่างๆ อาจจะช่วยเราได้ หรือว่าเวลาเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะช่วยเราได้เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า seeing ai เนาะกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า envision นะครับสองตัวนี้มันจะเปรียบเสมือนตาให้กับเราเนาะในมือถือ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยชาวต่างชาตินะครับ พัฒนาโดยชาวต่างชาติเนาะเพราะฉะนั้นโดยหลักการนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะทำงานเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ แล้วก็ผลของการประมวลผลต่างๆ เช่น สมมติว่าเราเอากล้องในมือถือของเราไปถ่ายอะไรออกมานะครับ มันก็จะแปลงให้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราก็อาจจะต้องมาเรียนรู้นิดนึงเนาะเดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนรู้
Twelve fifty-four.
ค่อยๆมาเรียนรู้ด้วยกันครับตอนแรกครูก็ต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวกับภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันนะครับ
Screen curtain off.
โอเค
Twelve fifty-five.
อ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเลยนะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า seeing ai ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะส่วนอีกตัวหนึ่ง envision envision เดี๋ยวจะปรับให้เป็นภาษาไทยให้ ซึ่งก็อาจจะได้บ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว นะ
Page one of two, twelve fifty-five. Line three.
โอเค
Home. Messages.
เดี๋ยวเราไป ที่
four hundred sixty-four unread messages.
แอปพลิเคชัน Seeing เอ ไอเนาะ
Double tap to open. Use three D touch to show home screen actions. Page two of seven. Google Fit. Page three of seven. Page four of seven. T T R S Live. Page five of seven. P B D S, YouTube, seven eleven, Wefre, Rax, Nay and Pan.
นักเขียน
Teams, Law Live, Print, Smart World, WebEx Meet, Page five, D, F, Line, Banana, Seeing A, Kahoot, Seeing A I.
โอเค เราเข้ามาใน Seeing เอ ไอ นะครับ Seeing เอ ไอ มีทั้งใน Android แล้วก็ในระบบ iOS นะครับ ก็ให้ไป search ได้ใน App Store กับ Play Store นะ ก็ search ไปเลยนะ Seeing ก็ S W E S W E I N G นะก็ Seeing เอ ไอ ก็วรรคนะครับ แล้วก็ เอ ไอ นะแล้วก็เป็น freeware นะ เป็นฟรี เป็นเป็นฟรีแอปพลิเคชันนะ ก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้นะ โดยไม่เสียเงิน
Quick help. Recognizing English. Button. Double tap to change.
แอปพลิเคชัน
Logo other.
Seeing เอ ไอ เนี่ย ก็จะมีหลายภาษานะครับ ซึ่งก็ยกเว้นภาษาไทยที่มันไม่มีเนาะ
Channel. Short text.
โอเค
Adjust. Channel.
ทีนี้เรามาดูว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
Adjustable.
อันแรกตัว Standard เลยก็คือ Short Text Short Text นะครับ อันนี้ก็จะสามารถให้มือถือเนี่ยอ่านข้อความภาษาอังกฤษได้ โดยที่เราไม่ต้องถ่ายรูปนะครับ เราก็ยกมือถือขึ้นมาเนาะ ยกมือถือขึ้นมา นิ่งๆไว้
Notification. Fade. Dismiss.
อ่านะครับ ยกมือ ถือขึ้นมา
True age. Stat.
ยกมือถือขึ้นมานะครับ ค้างไว้บนเอ่ออาจจะเป็นบนเอกสารของเราก็ได้นะ หรือว่าส่องไปที่หน้าจอ ส่องไปที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้มันขึ้นอะไรมานะ
Recognizing English. Button. Channel. Short. Rect. Quick help. Button.
ครับ ก็มันก็จะพยายามอ่านนะ มันก็พยายามอ่าน ก็จับให้มันนิ่งๆนะครับ พยายามอ่านเนี่ยนะ มันทำไมไม่อ่านหน้าจอเนี่ย
Zero nine two two.
อ่ามันก็จะอ่านนะครับ ในนี้มันอ่านบนคีย์บอร์ดเนาะ อ่านบนคีย์บอร์ด อ่านอะไรพวกนี้นะครับ อ่านหน้าจอไหม ไม่อ่าน สามารถใช้เวลา เวลาใครใช้คอมพิวเตอร์แล้ว แล้วมันก็โปรแกรมมันไม่อ่านอะไรเงี้ย เราก็สามารถให้มัน
Ten.
อ่านหน้าจอให้เราฟังก็ได้ แต่มันก็จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่านได้เฉพาะภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่อ่านนะครับ
Twelve fifty-eight. Channel. Short text.
อ่า
Adjustable.
อันนี้คือ short text เนาะ short text
Swipe up or down with one finger to adjust the value.
อ่าเรามาดูอัน ต่อไป เรามาดูอันต่อไปนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่า
Document.
Document document ก็คืออาจจะเป็นเอกสารที่มันค่อนข้างยาวหน่อยนะเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปขึ้นมา จับมือถือให้มันตรงกับเอกสารนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมันก็จะมีเมนู มันจะมีเมนูของมันนะครับมีอะไรบ้าง
Recognizing it, take picture,
อ่ามี take picture เนี่ยเราก็มากด
button.
take picture ตรงนี้ นะ
Quick help, take picture, button.
กดไปมันก็จะ recognize มันก็จะไปเอาเอารูปที่มันถ่ายได้นะไปประมวลผล ไปประมวลผลลงมาว่า สิ่งที่มันเห็นเนี่ย เป็นยังไงนะครับสิ่งที่มันเห็นเป็นยังไง
Rec channel, channel,
มีอะไรอีก
adjustable, product.
product อ๋อ product
Seeing A I, menu, button.
product
Menu, quick help, channel, product, adjustable, quick help, menu, button.
Product ก็ คล้ายๆตัว short text เมื่อกี้นะฮะ ก็พอเลื่อนมาที่ product ปั๊บ นะครับแล้วเราก็เอากล้องเนี่ยส่องไปที่ ตัวสินค้านะครับ
Menu,
มันก็จะบอกเรานะว่า
button. Quick help, channel, product, adjustable.
สิ่งที่อยู่ข้างหน้า
Swipe up or down with one finger to adjust the value.
นะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเราเป็นอะไรนะครับเช่นอาจจะเป็นแก้วน้ำเป็นอะไรเงี้ยเป็น อะไรคีย์บอร์ดเป็นอะไรเงี้ย
Person.
person นะครับ
Switch to front camera, button,
อ่า person
computer keyboard, keypad.
person ก็คือบุคคลนะครับเราสามารถที่จะ ถ่ายรูปคนนะ ถ่ายรูปคนแล้วก็ ให้มันจดจำไว้นะครับว่าเอ้คนคนนี้ คือใครนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วปั๊บพอถ่ายรูปปั๊บเนี่ยนะเดี๋ยวจะลองดู
Face recognition, take picture,
อ่ะอันนี้มันเป็นกล้องหน้าเนาะเดี๋ยวเอาเป็นกล้องหลัง
button. One, one, fa- one face, egg near, egg near, t- egg, egg near top edge, one foot away.
อ๋ออันนี้มันเป็น กล้องหลังอยู่นะ อ่า
Take picture, button.
อันนี้เราก็เดี๋ยว นะ
Zero, one face, egg near center, one face near center, two, face rec, egg near center, face rec, take picture, button. Take. Processing. Close. twenty-three-year-old man with black hair looking neutral.
อ่ะ อันนี้มันก็จะบอกหมดเลยนะครับว่า
Save photo, button, share, button.
อ่า แล้วเราถ่ายรูปอันเนี้ยมันก็จะบอกว่าเออคนคนเนี้ย เออเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย นะ อายุประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยลักษณะสีผมอะไรเป็นยังไง เรามาบอกเรามาดูกันสิว่า
Save photo, button.
อ่ามันบอกว่ายังไงนะครับ
Share,
นะผมเมื่อกี้ถ่ายรูปตัวเองเนาะ
button. Share. Save photo, twenty-three-year-old man with black hair looking neutral.
อ่า
Close, button.
มันบอกว่า
twenty-three-year-old man with black hair looking neutral.
อ่า มันบอกว่าเป็นผู้ชายนะ
twenty-three-year-old man with black hair looking neutral.
อายุยี่สิบสามปีนะ
Close. twenty-three-year-old man with black hair looking neutral.
<laughs> มีผมสีดำอ่า looking neutral คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะบอกได้
Save, share,
นะ
but, share, save photo, button,
อ่า
close,
อ่าก็ลอง
close, button,
เอาไปเล่นดู
zero, menu, button.
นะลองเอาไปถ่ายรูปพ่อกับแม่ดูสิเอ้พ่อแม่เป็นผมสีอะไรขาวหรือยังอะไรเงี้ยลองไปถ่ายรูปดูนะ
Quick help,
สนุกดี
button, take picture,
แต่ก็อย่าไปเล่นถ่ายมั่วแล้วกันนะเดี๋ยวไปถ่ายคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเดี๋ยวเขาว่าเอา
button. Face recognition, switch to front camera,
อ่ะ
but channel, person, adjustable.
อ่ะอันต่อไปนะ ครับ
Swipe up or down with one finger to adjust the val currency.
อันต่อไป มีอะไรบ้าง currency currency เนี่ยนะเออจริงๆมันต้องให้เราไปตั้งค่าเนาะเออมันจะให้เราไปตั้งค่าว่าเป็นเงินเยนเงินเอ่อปอนด์เงินดอลลาร์อะไรเงี้ยเออแต่ว่าเงินบาทไม่มีนะครับซึ่งไม่ค่อยโอเค อันนี้ฟังก์ชันนี้เราอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปต่างประเทศก็น่าจะใช้ได้ สามารถเอาไปถ่ายได้นะ
Rec, quick help, menu,
สามารถเอาไปจ่อได้ว่าอันเนี้ยเออเป็นแบงก์อะไร
button.
เป็นแบงก์เอ่อหนึ่งดอลลาร์ แบงก์เอ่อห้าดอลลาร์อะไรเงี้ย แบงก์ยี่สิบดอลลาร์อะไรเงี้ยก็ลองสามารถถ่ายได้นะ
Recognizing channel, scene, preview.
Scene นะ Scene Preview ก็คือ
Take picture,
อันเนี้ย
button.
มันเวลาเราถ่ายรูปไปนะครับ มันเอาไปใช้กับแบบพวกสภาพแวดล้อมข้างนอกอะไรเงี้ย เช่น เวลาเรานั่งรถไปแล้วเราอยากรู้ว่า เอ้ย ข้างนอกรถเราอ่ะ เออ มัน มันเป็นลักษณะแบบไหน มันเป็นทุ่งนา เป็นตึก เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นป่า เป็นอะไรเงี้ย เราสามารถถ่ายรูปได้ แล้วมันก็จะบอกเราอ่ะสมมติ ตอนนี้ผมหันหน้า หันกล้องเข้าคอมพิวเตอร์เนาะ ผมหันกล้องเข้าคอมพิวเตอร์ ผมถ่ายรูป
Quick help, take picture, button.
ถ่ายรูปเนาะถ่าย take picture นะ
Processing. A laptop on a desk.
อ่า มันก็จะบอกเลยนะ a lap a laptop on the desk ก็คือเอ่อมีโน้ตบุ๊ก laptop ก็คือโน้ตบุ๊กนี่แหละ ก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย on the desk ก็คืออยู่บนโต๊ะ desk ก็คือโต๊ะทำงานนะครับ desk D E S K desk คือโต๊ะทำงานเนาะ อืม โอเค อ่า ถ่ายไปที่ตู้เสื้อผ้าสิเนี่ย
Close, close,
ถ่ายไปที่ตู้เสื้อผ้า
button.
เห็นไหม
Menu, quick help, take picture,
ถ่ายที่ตู้เสื้อผ้าฮึบ
button. Processing. Probably a black door with a white handle.
อ่า probably อะไรนะ
Safe, probably a black door with a white handle.
อ่า black door ก็คือประตู มีประตูสีดำ on the, on the white handle คืออาจจะมีที่จับประตูเป็นสีขาว อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
Save photo. Prop. Close.
นะ
Button.
เวลาเราไปเที่ยวนะ ถ้าเราอยากจะ
Menu. Button.
อินกับเออหรือว่าเข้าเข้าถึงสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย โดยที่แบบไม่ต้องไปถามพ่อแม่ว่าเอ้ย ไอ้ตรงนี้มันเป็นตึกเป็นต้นไม้เป็นอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมาถ่ายได้นะ แต่ว่าตรงนั้นก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะซึ่งก็อาจจะทำให้มือถือเราเปลืองแบตนิดนึงนะครับ
Take quick take channel scene color pr- multicolor
Color อันนี้ Color มันก็จะเอามือถือไปเอากล้องนะ
blue
เอาไปจ่อ
blue and violet
ไปจ่อใส่
multicolor
สิ่งที่เราอยากจะให้มันรู้ ว่าเป็นสีอะไร
gray and blue gray
นะมันจะบอก
blue and gray black and blue
ถามว่าเสถียร
blue and black
มัน มีประสิทธิภาพแค่ ไหน ก็
blue and teal gray and blue
หกสิบ สี่สิบนะ
blue and teal
หกสิบสี่สิบก็เชื่อได้ บ้าง ก็ก็พอได้ก็อาจจะเป็นแบบโทนสี
gray and blue multicolor
ได้แต่ก็อาจจะไม่ ได้
blue and gray
แม่น
gray and black
แม่นยำอะไรมากนักนะครับ
gray and brown
อ่า ลองเสื้อสิ
brown
brown นะสีอาจจะเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้เหรอ
brownish green and brown
โอ้ก็จะมีหลายสี
multicolor
multi color มันก็จะบอกมีหลายสี
gray
โอเค
gray and blue
อ่าเมนูต่อไปเมนูต่อไป
multicolor handwriting preview
handwriting handwriting อันนี้ก็คือแบบเอาไว้อ่านแบบพวกลายมือนะ แต่ก็อ่านได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ
Channel,
อ่า
adjustable, light.
โอ้โอ้ light นะครับ light อันนี้คือเสียง เออโทษคือสี เออโทษ คือแสง คือแสงนะครับ คือแสง อ่า เอาไว้แบบเช็คว่า เอาไว้แบบเช็คว่า เออห้องเรา นะ ห้องเราเนี่ยมีแสง มีไฟเปิดอยู่หรือเปล่า อ่า ไฟอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ย หรือว่าเราอาจจะใช้แสง ตัวนี้เป็นแลนด์มาร์กก็ได้นะ เช่นสมมติว่าเราเข้าไปในห้องกว้างๆอันนึง หรือว่าเราไปที่ใดสักที่หนึ่งแล้วเราต้องการหาบริเวณที่มีแสงสว่างเยอะๆ อะไรเงี้ย อ่า เราก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยนะ ถ้ามันสว่าง ถ้ามันสว่าง สว่างอ่ามากๆนะ เสียงมันก็จะสูงขึ้นนะ ไม่ใช่ดังขึ้นนะ เสียงมันจะสูงขึ้นนะ นะ นะ อันนี้หันไปทางหน้าต่างห้องนะครับ ก็จะมีแสงแดดเข้ามาอ่า ไหม อ่า เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม อันนี้มันก็จะมันก็จะไล่ไปตาม ความสว่างของแสงเนาะ
Light.
โอเค
Hand right, cup, C, current, person, product, document, short text, short text, short text.
หมดแล้ว นะ อันนี้คือ seeing ai นะ อันนี้คือ seeing ai นะครับ
Rec, option, command.
โอเค นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาษานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาษาแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปใช้โปรแกรม envision ai ดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ
Option, command.
โอเคครับ แป๊บนึงนะ
Control, op, app switcher, A, app switcher, Facebook, mess, line, set, phone, settings. Blue, cell, purse, noted, sound, do, screen, general, but, about, iPhones, home but, I, back, date and, keyboard, fonts, language and, dict, language and, iPhone, preferred la- English. Pre, iPhone language, English, button.
อ่า
iPhone la- search, cancel, selected,
นี่ ภาษาไทย
Eng.
ภาษาไทย
โอเค
Thai. A- applying, change to Thai,
ปึ๊บ Change to Thai อืม
button.
ภาษาไทย เรียง ภาษาไทย
โอเค
ข้อ
มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาโปรแกรม envision ai กันนะครับ
ปฏิทิน วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ดอก โทรศัพท์ FaceTime หน้าที่สองจากเจ็ด การตั้งหน้าที่สามจากเจ็ด การะ Google สุขภาพ
Envision เอ ไอ
พอดคาสต์ เคล็ดลับ Be My E S หนึ่งร้อย Contact Streaming Cello ภาพคน ไททูน เอส ซี ที Foursquare Business Jam Next Google Netflix จี พี เอส Happy Hateluk เค ที ซี หน้าที่สามจาก เค ที ซี Pro หน้าที่สี่จากเจ็ด ที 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 มิเตอร์ สกาดูสัตอาร์วิส ไวซี่ Google Map ไวซี่ Google ลาเซริล Wallet True ไอ ดีฮูอัฟ
หาก่อนนะ
Wi-Fi คา
ผมก็ไม่ค่อย ได้ใช้
W N I S Pro Speed แปลภาษาไลน์ไทยดิกโวลต์ไทยฟาสดิกทราเวลนำทางเครีเอหน้าที่สี่จากเจ็ด
อ่า อ่าฮะ
หน้าที่ห้า ดี เอ พี ไลน์พานาเนตซีอิงคาฮูทไวบัสไลน์สกายสปอติฟา
เอ๊ะ
วอทแอป ซี เอช เจ็ด เค พลัส เอส ซี บี ทวิตเตอร์เบนายมีฟิโอดีรีทอีเบเน็กสเตเวสเนเจอร์ดิสไฮเวทราฟหน้าที่ห้าจากเจ็ด
เอ๊ะทำไมหาหาไม่เจอ
สักหน้าที่หน้าที่สามจากเจ็ด
เดี๋ยวนะหาก่อน
หน้าหน้าที่สองวอค้นหาคำแปลภาษา YouTube โฟลเดอร์โฟลเดอร์โฟลเดอร์เสียงบันทึกรังคีโฟลเดอร์รังคีเพอร์โฟลเดอร์เอ็นวิสเงิน แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะ
ใช้ตารางอักษรหรือการดำเนินการตัวอักษร
เจอละ อันนี้แหละ
ตัวพิมพ์ใหญ่ E N V
envision นะครับ ก็จะมี
วิกเตอร์
เอ่อพวกเราก็จะไป search ได้นะครับใน <coughs> ในเอ่อ iOS นะคือ iPhone iPad อะไรพวกเนี้ย อืมอะไรนะ iPod นะใครมี นะแล้วก็ใน Android พวก Samsung อะไรอะ Samsung เอ่อ Xiaomi อะไรเงี้ย Redmi อะไรก็ว่าไป นะ Pro อะไร ทุกอย่าง นะ อืมก็ใน Play Store นะใน Play Store มี
I S
อ่า envision นะก็
เซียร่า
E N V I S I O N envision นะ
I O N
อ่านี่คือ envision นะ envision ก็เข้าไปนะใน envision เนาะ envision
อ่านข้อความโดยตรง
อ่า
ปุ่ม
มีอ่านข้อความโดยตรงด้วย
แอนแท็บเลือกอยู่ เพิ่มเติม อ่านเอกสาร ปุ่ม
มีปุ่มอ่านเอกสาร
อ่านข้อความโดยตรง
อ่านข้อความโดยตรง
ปุ่ม ตัวขยาย ปุ่ม ตัวขยาย ปุ่ม อ่านข้อความโดยตรง
อ่านข้อความโดยตรง
ปุ่ม
ก็คือเราสามารถหยิบเอกสารอะไรก็ได้นะ มาจ่อนะมันก็จะอ่านให้เราฟัง สมมติอ่ะอันนี้เป็นเดี๋ยวนะ ลองดูนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ไหนลองดูซิ
อ่านเอกสาร อ่านข้อความโดยตรง ปุ่ม
ลองดูซิอ่านั่นจะเป็นด้านนี้หรือเปล่า
อ่านเอกอ่านข้อความโดยตรง
อ่านข้อความโดยตรง
ปุ่ม หยุดอ่านข้อความ
Pubble A A.
หกสิบพาม สี่ เอ สี่ สองศูนย์ สี่ สองแปด ต่อหนึ่งร้อยเซต
Wetley.
ยางสองร้อยหกสิบเอ็ด สิบสี่ ต่อ สระอา นอ
Uh, page five. Double A Premium Super Smooth Premium Quality Paper with unique and sustainable fiber for best results of all professional requirement.
ห้านิดไปที่กระดานเอกสาร แปดสิบ แกรม ขอเหยือบริมชาย ศูนย์ สี่ หนึ่งศูนย์ สี่ สองแปด มิลลิเมตร สามสิบแปด การใช้ หอโถอนำทอ เปิดตัว
โอเค
อ่านเอกสารหยุดอ่านข้อความ
พรียง อย่าเก็บไว้ในที่เปียกบริษัท
ปุ่ม
ดับเบิล เอ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จำกัด มหาชน หนึ่งทับหนึ่งเมตรจุดสองต่อท่าตูม
อ่า
อศรีมหาโพธิ จปราจีนบุรี สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ที่ สี่สิบห้า
ตัวขยาย
แสดโดย หยุดอ่านข้อความ มาอ่านข้อความโดยตรง
อ่ามันก็จะอ่านไปเรื่อยนะครับพอเราเปิดให้มันอ่านมันก็จะอ่าน
อ่านเอกเพิ่มเติม
ไหนดูซิทำอะไรได้อีก
ปุ่ม เพิ่ม อ่านแบบไกล Envision Library อ่านแบบไกลหน้า อ่านแบบไกลหน้าปุ่ม
อ๋อ มีอ่านแบบหลายหน้าก็คือสมมติว่าเรามีเอกสาร เป็นหนังสือหลายๆหน้าเนาะเราก็จะสามารถมาถ่ายตรงเนี้ย นะ มามาเลือกใช้เมนูตรงนี้แล้วก็ไปเลือกที่เมนู อ่า อ่านเอกสารนะครับ มันก็จะถ่ายไปทีละหน้า แล้วกดถ่ายไปทีละหน้าทีละหน้าใช่ไหมครับ อ่า แล้วพอเรากด finish up กดอ่าเสร็จสิ้นปั๊บ มันก็จะเอาทุกๆหน้านะมา generate นะมามาคำนวณประมวลผล แล้วก็อ่านให้เราฟัง
Envi ยกเลิก ยกเลิก Envision Library ปุ่ม
อ่าประมาณนี้
ยกเลิก ปุ่ม
นะครับ
ตัวอ่านข้อความโดยตรงอ่านเอกเพิ่มเติมแอนแท็บเลือกการบอกวัตถุสิ่งของ สแกน และคลาสสิสปุ่มสการบอกวัตถุสิ่งของ
การบอกวัตถุสิ่งของ ดูสิ มีเมนูอะไรบ้าง
อ่านสี อธิบายวัตถุสิ่งของปุ่ม
อ่ะ มีให้อธิบายวัตถุสิ่งของถ่ายไปแล้วนะ อธิบายว่ายังไง
อธิบายวัตถุสิ่งของปุ่ม
อ่ะลองดูนะ
อธิบายวัตถุสิ่งของ ดูเหมือนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน
<laughs> ว่าดูเหมือนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์ทำงานเอ้ยนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานนะ
Save with Desk ดูเหมือน
อ่า
ดูเหมือน อธิบายวัตถุสิ่งของอ่านสี สแกนบาร์โค้ดแอนแท็บการอ่านเอกสแกน
มีสแกนบาร์โค้ดได้ด้วยเนาะ
อ่านสี ป
อ่าอ่านุ่สีอ่านสี
ม
เดี๋ยวนะอ่านสี
อ่านสี
องุ่น
บอกว่าเป็นสีองุ่น
สีน้ำเงินเข้มสีเทา
สีน้ำเงินเข้มสีเทาอะไรอย่างนี้
สีน้ำเงินเข้มสีเทาแท็บ
สแกนบาร์โค้ดเทา
การสอ่านอธิบอธิบายวัตถุสิ่งของ
ดัสกี้เพอร์เพิล
อ่านสี ปุ่ม จางหายไป
อ่าโอเค envision ก็จะประมาณ
เลือกสีดำ
สแกนแท็บเลือกอยู่
นี้นะครับ
สแกนคลาสสิสการช่วยเหลือ
อ่า จริงๆมีโหมดให้เรา
สแกนบาร์โค้ด สีเทาเข้มสีดำเงิน
เอ่อทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับ
แถบสลับแอป Envis แถบสลับแอป การตั้งค่า
อ่าเช่น
ทำงานอยู่
อาจจะ อ่า ถ่ายอ่าถ้าถ้าเราต้องการแบบใช้บ่อยๆแล้วก็ ถ่ายได้หลายๆหน้านะเราจะต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สมัครเป็นสมาชิกซึ่งก็ไม่แพงเท่าไหร่มั้งนะไม่ไม่แน่ใจไม่ได้ใช้นานแล้วน่าจะ น่าจะปีละร้อยกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยนะ เออแต่ว่าตอนนี้ก็ บางอย่างก็ใช้ได้ฟรีอยู่นะก็เอาลองเอาไปใช้ได้ชื่อ envision นะ envision นะครับ พวกเราก็ลองไปใช้ได้นะครับลองไปใช้ได้เนาะอืม นะครับ อ่ะ วันนี้ นะ ถ้าใคร ฟังแล้วนะสงสัยอะไร นะครับ นะสงสัยอะไร ก็ไลน์มาถามได้ นะครับไลน์มาถามได้เนาะ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้านะ จะได้กลับมาเรียนปกติหรือยังนะเพราะว่าสถานการณ์ โควิดอะไรก็ยังไม่ดีขึ้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะได้เรียนออนไลน์ไปเรื่อยๆนะก็หวังว่าพวกเราจะ เข้ามาดูคลิป มาบ่อยๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย